จะรีบแย่งเมียวลีไง Make it อ่ะ make it Jane make it Nate make it Jane Jane เดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่จบ ไปต่อต้องไปต่อแล้ว ต้องไปต่อแล้วให้จบ เอาให้จบ
ต่อแล้ว
Make it
สิก่อน
Make it
ปัน bnk48 ค่ะ
Yeah.
ฉันได้ยิน
อยู่ต่อ
พี่โหน่งก้าวเข้าคนละก้าวนะพี่
กลับไป
อะไรนะก้าวคนละก้าวมาแล้วก็โพสเท่ๆเปิดตัวแค่หมุนเปิดตัวมาหมุนนะเออ
สีอะไรเดียวรอบเนี้ยเนี่ย
Pringles baby
เป็นจุฑาเทพ
ชนะค่ะอ่ะเชิญคุณก๊อฟมอบได้เลยนะ
โอ้โห
ให้คุณมอบ
ผมเป็นผู้บริหารแล้วเหรอเนี่ย
ปันหนูปันปันคนผมยาว
ใส่กระเป๋ามา
เอ เค เอ จอนอ in the house
มองไม่เห็น
ไม่เห็นนะ ถ้าว่าอยู่บนโต๊ะ บนโต๊ะไม่มีเดี๋ยวข้าเก็บมาแล้ว
ลองไปที่ต่อไปหลังจากเวิร์กช็อปเสร็จนะครับผม ตอนนี้เราก็นั่ง Grab กันอยู่นะไม่ได้มีแค่คนเดียวที่หลับนะ
คุณไข่เชื่อเหรอว่านี่คือปันหักอะ โอ้โห มันของเจนนิส
สงสัยมากครับผม
เดี๋ยวนี้ทุกคนมี activity เนอะ
แต่นี่ไม่ใช่ของปัน คือปันอยากทำเฉย
จะโดนนมฉันยกขึ้นมาดีๆยกขึ้นมาดี
อุ้ยไม่เห็นรู้สึกเลยอ่ะ ปันปันสกอตขอไปนอนกับลูกพี่แล้วเพื่อน แล้วเพื่อน
อุ้ยขอไปนอนเลยอ่ะ น้ำใส น้ำใสพิชยาภา ขอสัญญาจะอยู่ใต้เตียง เฮ้ยแก
โหไม่วันนี้หนูคิดไม่ออกเลยนะเนี่ย
คิดนานป่ะนี่
ก็ลูกๆของเราก็จะเป็นลูกๆของเราก็จะเป็น
เมื่อกี้คือบอกทางอ้อมใช่ไหม
เอาลูกอะมาเป็นเรียนโรงเรียนเดียวกันอะหนูมีความฝันนะห้าสิบเอ็ดคนเนี้ยต้องเรียนโรงเรียนเดียวกันนะ
คือเคยอ่านนิยายไหมคะที่แบบว่าพ่อแม่มีลูกแบบว่าเป็นเพื่อนกันแล้วลูกก็ตั้งชื่อเป็นแบบเออคล้ายๆกันอะ
เออเนี่ยแหละ
คือถามพวกข้าหรือยังว่าอยากเป็นเพื่อนด้วยไหม ถามหรือยัง
เป็นเถอะ ลูกจะได้มีเพื่อนเยอะๆพาลูกไปเรียนบัลเล่ต์นะคะ แล้วก็เออ ขอบคุณเองเสมอเลยนะ ถึงแม้ว่าเองจะทำให้ข้าน้อยใจหลายครั้งนะคะ แต่ว่าเองก็ อาจจะไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่าปันเองก็ไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็แต่เองก็ยังเป็นเพื่อนที่คอยใส่ใจอะไรหลายๆอย่างนะคะ แบบเป็นห่วงเป็นใยเห็นชัดๆเลยก็คือตอนประกาศซิงเกิลที่ ห้า ตอนที่ปันได้เป็น center festival นะคะ บุคคลนี้ก็คือ เห็น
คนบอกว่าร้องไห้ทำไมนะ
เออด้านหน้าทุกคนก็จะเห็นว่าเจนนี่ร้องไห้ใช่ไหมแต่ว่าข้างหลังมันร้องไห้หนักกว่านั้นอีกนะคะ ก็คือ นั่นแหละก็ขอบคุณ
มีมีตัวอย่าง มีพยานมีพยาน
มีพยาน
พี่น้ำใสทำ
ปันเอ้ยเจนนี่ร้องไห้ทำไม ปันได้เป็นเจนนี่ใจเย็นก่อนเจนนี่อะไรทำไมปันอะไรเจนนี่ปันเป็นไรปันเป็นไรเจนนี่ปันปัน ปัน ข้าเกือบวิ่งมาแล้วปันอยู่ไหน ปันได้เป็น center
แล้วก็ ขอบคุณนะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะจ๊ะเอ้ยร้องไห้แล้ว
อ๋อแต่วันนั้นอะที่ปันที่ประกาศสิงห้าเจนนี่ร้องไห้ไม่หยุดเลยแบบใครมาห้ามก็ไม่หยุดอะอยู่เฉยๆก็ไม่หยุดร้องเหมือนน้ำตามาจากไหนวะเนี่ย
ไอ้ปันเดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่
ไกลไป
เอาไม้ไว้ที่ปากนะ
ไม่ที่ปาก อะไรอ่ะ เฮ้ยไม่มองดิอยากดูเลยอ่ะ สวยค่ะสวย
สวยพี่สวย
สวยพี่สวย
ปัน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 
ของหนูจริงๆหนูอ่ะเป็นคนมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเพราะว่าหนูอ่ะติงตอง หนูชอบ หนูชอบให้มีความสามารถพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเยอะแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าแบบว่าคนรู้กันหรือเปล่าคิดว่าเป็นอันที่น่ากลัวนิดนึงคือหนูอะทำเหมือนแบบไหลหลุดได้
อ่า
ไหลหลุด
ที่ที่มา ที่มาคืออะไรที่มาคืออะไร
อืมแล้วนึงนะ
ลองหาข้อก่อน
ทำไมรู้สึกเจ็บแทน
ใครขำ
ใคร ใครจะท้าชิงไหมใครจะท้าชิงไหม
ไม่ได้
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าเจนสิเจนทำไมทำหน้าอย่างนั้น
กลัว มันน่าจะเป็นคนที่แบบคอต่างๆแยกกัน
เออ
เอ้ยอีกอันหนึ่งของปันนี่คือไม่มีคางวะ
ใช่
ไหนไหนไหน
ปันทำอะไรแบบนี้ได้อะแบบ
เก็บคาง
คือมันหายไปเลยที่คนอื่นทำมันจะเป็นเหนียงแต่ของหนูคือเข้าไปเลย
เออเออสุดยอดมากเลยครับต่อมามิวสิก
ครับ
ของ
ข้อที่สองเขาถามว่ากัปตันทีม บี ที กับ เอ็น ไฟว์ โหดต่างกันยังไง
ต้องให้ลูกทีมเป็นคน
อ่ะกัปตันตอบก่อน
วิแคะ
พี่ก็รู้สึกว่าจริงๆไม่ได้ดุมากแต่ว่าเราจะมีตารางเวลาตายตัวของเราแบบก่อนเที่ยงก่อนเที่ยงคืนอันนี้ก่อนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราด้วยความที่คลิปบ้านน้องเขาจะมีทีมตรวจคลิปของเขาใช่ไหมก็จะมีแบบ หลายๆคนตรวจของเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกมีความเกรงใจ ว่าว่าแบบกลัวน้องจะตรวจไม่ทันหรืออะไรเงี้ยก็คือไม่ได้ดุมากแต่ว่ามันจะเป็นความเกรงใจของเราเองที่ ที่แบบอยากจะทำให้มันตรงเวลาอะไรอย่างงี้ แล้วเจนนิดก็จะชอบมีคำพูดแบบก็ไม่อยากจะบอกชื่อนะว่าเป็นใครอะไร
จริงก็โหดเราเว้ยเราก็เลยต้องใช้มาตรการการลอยๆพิมพ์ลอยๆมา
ใช่
ใช้มาตรการการแถมมาเลยนะ
มันออกกำลังกายใช่ไหมแล้วแบบก็เหมือนแซวๆว่าแบบว่าใครแกล้งเอาน้ำมาลดหรือเปล่าเนี่ยแบบออกกำลังกายเจนนี่ก็พิมพ์มาว่า ทำก็ได้กับตัวเองนะใครไม่ทำก็แล้วแต่นะ
จะมีคำประชดประชันนิดนึงเราก็จะทำด่า
เอ้ยเอ็นฟ้าอย่าทำอย่างนี้เลยนะ เราว่าเราคนกันเองดีกว่า